สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องคนที่ไม่อยากไปเป็นลูกจ้างเขาตลอดชีวิต ในหัวข้อเรื่อง ลูกค้าเป็นตัวกำหนดทิศทาง หลังจากที่ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ขั้นต่อไปก็คือกำหนดประเภทของธุรกิจที่จะทำ คำพังเพยของจีนนั้นมีอยู่ว่า ลูกผู้ชายกลัวเข้าผิดวงการ ถึงแม้ผมเองจะคัดค้านการเลิกลาธุรกิจอย่างง่ายๆ แต่ถ้าพบว่าธุรกิจที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั้น มันไม่เหมาะกับเราเลย ก็คงไม่แคล้วต้องเลิกลาต่อกันไป ซึ่งก็หมายถึงความสูญเปล่าของแรงงานและทุนทรัพย์ ดังนั้น การที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจสาขาใด หรือทำการค้าประเภทไหน จึงนับว่าเป็นปัญหา เป็นปมเงื่อนสำคัญ ปัญหาหนึ่งเช่นกัน อะไรที่เราไม่ถนัดก็อย่าทำ เป็นคำพูดที่ฟังดูสมเหตุสมผลดี เมื่อตอนที่เราเป็นลูกจ้าง ทำงานอะไร เวลาสร้างธุรกิจก็ควรจะมุ่งไปสู่ทิศทางนั้น คำพูดนี้ก็อาจใช้ได้ดีกับยุคสมัยที่สังคมมนุษย์ยังเป็นสังคมหัตถกรรมอยู่ แต่สำหรับโลกปัจจุบันนี้การแบ่งงานเป็นไปอย่างละเอียดและชัดเจนมาก ตัวอย่างเช่น เสมียนหน้าเคาน์เตอร์ของธนาคารแห่งหนึ่ง หากออกมาทำธุรกิจของตนเอง จะให้เขาคิดเปิดธนาคารเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ วิชาบริหารธุรกิจของโลกตะวันตก มักจะเน้นให้พิจารณาว่า เรากำลังทำธุรกิจอะไร แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับใช้กำหนดนโยบาย หรือการปฏิบัติงานในรูปองค์กรทั้งบริษัทมากกว่า เพราะว่าถ้าเราแยกพิจารณาถึงลูกจ้างแต่ละคนแล้ว คงจะต้องแยกแยะตามตำแหน่งหน้าที่ที่ทำอยู่ เช่น เสมียน เลขานุการ เจ้าหน้าที่ ฝ่ายบริหาร หรือวิศวกรเป็นต้น ซึ่งไม่ได้มีลักษณะเป็นธุรกิจอะไรเลย จะเป็นได้ก็เพียงวิชาชีพเฉพาะเท่านั้นเอง ผู้บุกเบิกธุรกิจที่ก้าวออกจากชนชั้นวิชาชีพเฉพาะเนี่ย มีทางเลือกไม่ยาก กล่าวคือ ขายวิชาชีพอันเป็นความสามารถเฉพาะของตน ยิ่งถ้าเป็นคนที่มีปริญญาอยู่กับตัวแล้ว ส่วนใหญ่จะหาทางก้าวต่อไปได้ เสียแต่ว่าคนเหล่านี้ไม่มีลูกค้าในมือเลย และเนี่ยก็นำมาซึ่งปัญหาปมเงินดังกล่าว ว่าจะเลือกทำธุรกิจอะไร จะมีลูกค้าหรือไม่ ตามคำกล่าวที่ว่าไม่ถนัดไม่ควรทำเป็นการพิจารณาจากแง่มุมทางด้านเทคนิคของความสามารถ มันเป็นมุมมองจากทัศนคติด้านการผลิต ซึ่งอาจไม่สอดคล้องกับโลกธุรกิจในปัจจุบัน ส่วนทัศนะที่ว่ามีลูกค้าหรือไม่ เป็นทัศนะที่มองจากด้านการตลาดเท่านั้นน่ะ ซึ่งน่าจะเป็นทัศนะที่ควรแก่การพิจารณามากกว่า ดังนั้น คำกล่าวข้างต้น จึงน่าจะเปลี่ยนเป็น ไม่มีลูกค้าก็ไม่ควรทำความหมายที่ว่าไม่มีลูกค้านั้นไม่ได้หมายความว่าเราเองจะต้องรู้จักกับลูกค้าแน่นอน ถ้ารู้จักได้ และมีออเดอร์อยู่ในมือก่อนสร้างธุรกิจ ย่อมเป็นยอดปรารถนา แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการตระเตรียมทางใจให้เพียงพอ ว่าการรับปากรับคำของลูกค้านั้น บางครั้งเอาเข้าจริงๆอาจกลายเป็นเพียงเช็คเด้งใบหนึ่งก็เป็นได้ ความจริงแล้ว ธุรกิจส่วนใหญ่ โดยเฉพาะที่ต้องมีลูกค้าเป็นจำนวนมากๆแล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้จักลูกค้าทั้งหมดทุกคน คำว่ามีลูกค้า มันจึงหมายความเพียงว่า ลูกค้าน่ะ ของเราอยู่ที่ไหน มีลักษณะพิเศษอย่างไร มีความต้องการและรูปแบบการซื้อขายในตลาดที่พวกเขาเคยชินเป็นอย่างไรบ้างต่างหาก คนที่ชอบเล่นปลาคาร์ฟ และต่อมากลายเป็นเจ้าพ่อปลาคาร์ฟ ก็เริ่มต้นจากเหตุผลที่เขารู้จักลูกค้าของเขาดี เพราะเขา มีภาพย่อของตลาดอยู่แล้วในตัว ในทางกลับกัน คนที่มีเทคนิคการเลี้ยงปลาสูง ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถสร้างธุรกิจด้านนี้ขึ้นมาได้